สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้วันที่ 20 ตุลาคม 2567 ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านมาอยู่ที่อำเภอศรีขรภูมินะคะ เราเดินทางมากับรถไฟนะคะ เที่ยว 9 โมงนะทุกคน วันนี้เราจะซื้อไส้กรอกอีสานสักหน่อยนะคะ กินไส้กรอกสุรินทร์มาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาชิมไส้กรอกอีสานเมืองศรีขรภูมิกันนะคะไปแล้วก็ทุกคนเดี๋ยวเราไปทักทายแม่ก่อน ข้างหน้าเป็นไส้กรอกอีสานไส้กรอกวุ้นเส้นยำแหนมนะคะนี่ด้านหน้าก็จะอยู่ตรงนี้อยู่หน้าเซเว่นนะคะ เดี๋ยวเจ้าของอยู่ตรงไหนไส้กรอกบังไว้หมดนะคะทุกคนเนี่ยแม่ย่างอยู่ยายสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ หนูมาจาก จอมพระด้วยแม่เด้อมาจากอำเภอจอมพระนะคะ อันนี้เป็นไส้กรอกอะไรนะของคุณแม่
ไส้กรอกอีสาน
ของแม่อะไรนะคะ
แม่แต๋ว
ขอไส้กรอกอีสานแม่แต๋วหน้าเซเว่นนะคะ ขายมาโดนยังแม่
ขายได้7-8 ปีละ
ขายได้7-8 ปีแล้วแล้ววะเป็นคนที่ไหนคะ
สีขอนี่แหละ
เป็นคนสีขอนะคะ โอ้นะคะได้แม่จัดหมูให้นางสองไม้เด้อ
จ้า
ครับนะคะ อันนี้นะคะ ทุกคน มีวุ้นเส้นกับหมูใช่ไหม
ใช่
ไหนบอกยำแหนมแบบไหน
น้ำแหนมยังไม่ได้ทำเลยว่าจะทำเร็วๆนี้แหละ
อ๋อ นะคะนะคะทุกคน
เออทำไส้กรอกไปก่อน
สั่นไส้กรอกก่อนนะคะ ขายไม้ละ15 บาท
15 บาท
อ๋อค่ะ ของหนูเอาสองเด้อนะคะ ทุกคน
เรามีน้ำจิ้มด้วย
มีน้ำจิ้มด้วยใช่ไหมแยกด้วยแม่ได้ยังไม่ได้กินแยกนะคะ
แยก
ทุกคนนะคะนี่ยังไม่ได้กินแม่ขายมีไส้กรอกหมูกับไส้กรอกวุ้นเส้น หรือจะเอาวุ้นเส้นไม้หนึ่ง แม่เอาเปลี่ยนเอาลูกวุ้นเส้นไม้หนึ่งก็ได้ยาย
จ้า
นะเอาวุ้นเส้นไม้หนึ่งก็ได้ ขายอันเดียวกันใช่ราคาเดียวกันใช่ไหม
เดียวกัน
เดียวกัน เนี่ย เอาวันย่างนี่แหละลองหนึ่งเอาวุ้นเส้นไม้หนึ่งเปลี่ยนเอาวุ้นเส้นไม้หนึ่งนะคะ โอเคนะทุกคน นี่เราอยู่ร้านแม่แต๋วนะคะ หน้าเซเว่นผ่านไปผ่านมานะคะ เดินมาถ้าเราอยากกินไส้กรอกก็มาของแม่แต๋วนะคะ ลงจากรถตู้หรือว่ารถไฟก็จะเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยของหน้าเซเว่น นี่ อยู่ตรงจุดนี้ เอานะครับ ท่านแล้วก็เลยศาลอยู่ฝั่งถ้าหันหน้าไปทางทิศใต้นะก็จะอยู่ขวามือนะคะ ถ้าเรานี่ก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะก็ที่จอดรถอยู่ฝั่งตรงนี้นะคะ ทุกคน ไส้กรอกแม่แต๋วนะคะไส้กรอก อีสาน ค่ะทุกคน เนี่ยก็เป็นครั้งแรกนะคะเอ็ดมินมานะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน
เอาน้ำจิ้มไหม
นะคะ
ไม่
ก็วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ มารีวิวไส้กรอกอีสานของแม่แต๋วหน้าเซเว่นนะ อยู่อำเภอศรีขรภูมินะคะ ก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเรานะคะ อยากทานนะคะ ทุกคนแวะมาซื้อได้ แม่ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ขาย3 โมงเช้าถึง2 ทุ่ม
3 โมงเช้าถึง2 ทุ่มนะคะทุกคนก็จะเห็นเนี่ยอยู่ตรงนี้เด้อ ทุกคนนะคะ เราก็พาชมไส้กรอกอีสานนะคะ ก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในเมนูไส้กรอกอีสาน ของเมืองศรีขรภูมินะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ สนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะทุกคนรีวิวไส้กรอกในวันนี้นะคะ ก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกิ้งไว้รอเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณแม่แต๋วมากเลยค่ะ ที่อนุญาตให้รีวิวนะคะ ก็มาซื้อกันได้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้มินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ